กรณีประตูประตูบานเลื่อนกั้นนอกหรือกั้นในได้ได้เหมือนกันครับ รอฟังคำแนะนำดีๆจากอาจารย์คือฟังผมก่อนนอนฟังแล้วหลับไปเลยก็ได้ครับตื่นมาอีกทีก็เป็นอย่างอื่นไปแล้วครับก็มันเป็นความรู้ความคิดเห็นที่ เก็บความรู้ทุกอย่างเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นอาจารย์จิระรุ่นอากงผมถ่ายทอดออกมาถึงรุ่นผมแต่ผมนั้นเป็นประเภทที่ไม่หลับไม่นอนกลางคืนเนี่ยตีสองตีสามยังหาความรู้เพิ่มเติมว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมในในความรู้ตรงจุดจุดนี้ที่เราอยากรู้เพิ่มเติมผมยังไม่ได้บอกว่าผมเก่งแต่ผม เป็นคนที่อะไรที่ผมไม่รู้ผมจะรับฟัง ผมจะรับฟังทุกคนครับสิ่งที่เขาได้มีความรู้อย่างผมผมเก่งในเรื่องบ้านผมไม่เก่งเรื่องดวงผมจะไม่พูดถึงเรื่องดวงเลยเพราะว่าผมไม่ชำนาญเรื่องนั้นแต่ถ้าถามเรื่องบ้านผมผมตอบได้หมดเลยนะครับผมก็ถึงบอกว่าอะไรที่ผมทำได้ผมจะทำให้นะครับ อยู่คอนโดเช่าชั้นหกวัดที่ยังไงวัดจากประตูหน้าห้องคุณเลยครับถ้าชั้นหกประตูหน้าห้องครับ ควรกางมุ้งแบบไหนครับอาจารย์ผ้าฝ้ายไนลอนลูกไม้แล้วแต่คุณเลยขอให้เป็นมุ้งนะครับใช้ได้หมด บ้านทิศไหนคะหนูราศีสิงห์กับราศีตุลอยากได้โชคลาภต้องทำแบบไหนไม่เกี่ยวกับราศีไม่เกี่ยวกับอะไรเลยครับความหมายของทิศเนี่ย ถ้าคุณได้ทิศใต้มามันเป็นทิศที่ดีที่สุดทำไมถึงทิศที่ดีที่สุดทิศใต้เป็นทิศที่มีลมตลอดเวลา จริงๆแล้วผมไปบอกให้นะถ้าลมหนาวไม่มาเนี่ยจริงๆแล้วทิศใต้จะมีลมตลอดสิบสองเดือนด้วยจริงๆลมใต้มีตลอดนะทั้งเดือนทั้งปีเลยเพราะน้ำตัวนี้มันก่อลมขึ้นมาเรื่อยๆทำให้พัดขึ้นมาตลอดเวลาแต่ว่าพอช่วงหน้าหนาวเนี่ยลมหนาวมาเนี่ยทำให้น้ำทะเลตัวนี้มันเย็น คนก็ไม่กล้าลงเล่นน้ำทะเลเพราะว่ามันเย็นไงครับ ก็เลยแห่ขึ้นเที่ยวเหนือกันหมด ทิศเป็นส่วนประกอบที่ทำให้คนประสบความสำเร็จไวหรือช้านะครับผมถึงบอกว่า ใครเคยเห็นไหมอยู่มาอายุบางทีคนอายุหกสิบเจ็ดสิบหรือคนเฒ่าคนแก่ลองไปถามครับลองไปถามอากงอาม่าเรา เคยเห็นไหมว่าฤดูหนาวมาอยู่ในช่วงเดือนเมษาหรือพฤษภา เคยเห็นไหมครับ ไม่มี เพราะว่าอะไรเพราะว่าธรรมชาติมันหมุนรอบตัวเองมาตลอดเป็นร้อยๆปีแล้ว แต่ตอนนี้เราเวลากลางคืนอเมริกาตอนนี้เป็นกลางวันแล้ว นะครับผมถึงบอกว่าเราเนี่ยโลกมันหมุนรอบตัวเองโลกมันอยู่ในดุลของธรรมชาติไม่มีโอกาสหรอกที่จะเปลี่ยนไปยุคนั้นยุคนี้ยุคนู้นยุคนั้นคำว่าเปลี่ยนยุคต้องอธิบายชัดเจนว่าเปลี่ยนยุคคือการเปลี่ยนวิวัฒนาการว่ายุคนี้เราจะ ทำงานอยู่กับบ้านแล้วนะยุคผ่านมาอายุไดโนเสาร์จะเปลี่ยนมาเป็นยุคคนยุควิวัฒนาการยุคพัฒนายุคนั้นยุคนี้แต่ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนกับยุคคุณนะธรรมชาติเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นแต่ยุคที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนด้วยตัวมนุษย์เองที่เปลี่ยนยุคของตัวเองไป จากสมัยก่อนสร้างบ้านด้วยอิฐด้วยปูนด้วยทรายสมัยนี้ก็อ้าวสร้างบ้านด้วยไม้ขึ้นมาสร้างบ้านด้วยอะไรคือการวิวัฒนาการของมนุษย์ขึ้นมาครับคือการเปลี่ยนยุคของตัวเองแต่ธรรมชาติไม่เคยเปลี่ยนยุคธรรมชาติให้ยังไงก็คืออย่างนั้น ลมมาทิศไหนก็มาทิศนั้นฝนจะตกช่วงฤดูไหนก็จะฤดูนั้นอาจจะมีคาดเคลื่อนเดือนสองเดือนแต่ไม่มีทางที่จะบอกว่าโอ้โหตอนนี้หน้าหนาวฤดูหนาวมาช่วงเดือนเมษาที่อากาศร้อนๆของประเทศไทยเป็นไปไม่ได้ครับผมโตมายันทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นว่าฤดูหนาวจะมาช่วงเดือนเมษาเลย นะครับผมถึงบอกว่าทิศเป็นส่วนประกอบถ้าคุณเลือกทิศที่ดีที่สุดได้ก็จะดีที่สุดถ้าบ้านคุณหันทิศใต้ก็จะดีมากนะครับ ต่อครับ ถอดหลอดไฟกลางที่นอนออกแล้วกางมุ้งนอนตามคำแนะนำอาจารย์สุขภาพดีขึ้นแล้วจริงๆขอบคุณมากนะครับ บันไดเป็นปูนได้ไหมได้ครับ อาจารย์เมื่อไหร่จะเปิดสอนอ้าวเพราะเรื่องเปิดสอนทุกคนกำลังรออยู่ตอนนี้โควิดสถานการณ์โควิดปกติแล้ว วันใดที่ประกาศว่าสถานการณ์ปกติเปิดทุกอย่างคลายล็อกดาวน์แล้วเราจะเจอกับคอมเมนต์ที่เพจประกาศทันทีว่าเราจะเจอกันวันนี้เลยนะครับที่เราจะไปเรียนกันผมอยากให้ทุกคนได้ความรู้เอาไปศึกษาไปปรับปรุงแก้ไขบ้านตัวเองเพื่อต้องการเป็นแรงผลักดันให้ทุกอย่างเดินหน้าขึ้น ทุกอย่าง ผม ประเภทที่ต้องคิดรายละเอียดลึกมากบางคนคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆคนคนเดียวจะสามารถพัฒนาให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนได้ไหม คุณลองคิดดูเรื่องนี้ผมอ่านจากหนังสือมานะครับเขาบอกว่า คุณคิดว่าเกือกม้าเกือกเดียวเนี่ย น็อตหลุดตัวเดียวอ่ะสามารถทำให้รบแพ้ได้ไหม ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเกือกม้าน็อตหลุด เท่ากับเกือกม้าจะต้องหลุด ม้าก็จะวิ่งต่อไม่ได้แล้ว พอม้าวิ่งต่อไม่ได้ก็ส่งสารสำคัญไม่ได้ พอส่งสารสำคัญไม่ได้ข้อมูลข่าวสารเราได้รับช้ากว่าเขา มันก็เป็นผลเสียต่อการรบแล้ว นั่นคือความหมายว่าอะไรที่มันจุดเล็กๆเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาจากจุดเล็กๆได้ ปัญหาที่มันใหญ่ๆมันก็จะไม่ตามมา ถ้าเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กน้อยถ้าคุณคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆคุณต้องแก้ปัญหาเรื่องเล็กน้อยได้ก่อนที่มันจะลามทุ่งไปเป็นเรื่องใหญ่ๆถูกไหมครับ